แต่ว่าวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือแผ่นดินไหวที่พร้าวด้วย ผมเชื่อว่าก็เป็นหมายสำคัญอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น ผมเชื่อว่าที่นี่พี่น้องทุกคนจะถูกเขย่า และหมายสำคัญของพระเจ้าก็จะลงมาสู่ที่นี่เช่นกันอาเมน และผมเชื่อว่าพี่น้องชาวพร้าวเนี่ยจะได้รับการปลดปล่อย และพระเจ้าจะใช้ท่านมากกว่าที่ท่านคิดอีก ผมขอเรียกคนที่อยากจะเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าสักที ออกมายืนข้างหน้าแล้วผมจะวางมือให้กับท่าน พระเจ้าในนามพระเยซู พระองค์เจิมข้าพระองค์อย่างไร ขอพระองค์เทการเจิมนั้นลงไปสู่เหนือชีวิตของพวกเขาอย่างนั้นเถิด จงเต็มล้นในผลพระวิญญาณเถิด ได้รับการเจิมเถิดในนามพระเยซู We feel right now in the mighty name of Jesus. Fire upon your life in the mighty name of Jesus.
อ่ะ ปิติว่าไงนะคะ
อ๋อ คุณยายบอกว่าตอนที่เขายังไม่ได้อธิษฐานใช่ไหมคะยายเขาบอกว่าไปโรงพยาบาลแล้ว แล้วก็ไม่หายค่ะ เป็นมา2 ปีแล้วยกแขนไม่ได้ ตอนนี้คือ
โอ
เมื่อกี้อธิษฐานเผื่อแล้วก็หายแล้วค่ะ
้
ไม่เจ็บแล้วค่ะ 100% ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า
หายแล้วค่ะ
ค่ะคือเมื่อกี้ยกไม่ได้เลย เป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ
2 ปีค่ะ
2 ปี แล้วยกได้ในวันนี้
ใช่ค่ะ
ว้าว ฮาเลลูยา โอ้ ขอบคุณพระเจ้า โอ้โห ฮาเลลูยา คุณยายรู้ไหมใครรักษาคุณยาย
Aqsur ghaq nae nawq-anr bae lavsav naeq laer siqnya ma ni.
อาจารย์
เจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า
ติเถิดในนามเยซู หายในนามพระเยซู อาเมน คุณพ่อลองดูเทสนู่นเลย เดินไปตรงนู้น ค่อยๆนะ ค่อยๆ ค่อยๆจับ เอ้ย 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 หายแล้ว
ให้คุณพ่อถือไม้เท้าชูขึ้นเดิน
เมื่อกี้นมัสการพระเจ้าหายเลย หายยัง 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 หายยัง
โอเคค่ะ อาจารย์เอ
ว้าว โอเค ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยเอามือวาง
เป็นอะไรมา
เจ็บหัวเจ็บไหล่
เจ็บหัวเจ็บไหล่ตอนนี้
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นมา
ดีขึ้นหายไหม หายแล้วด้วย เดี๋ยวเรายกช่วงเอ้าโอเคเลย
ไม่ได้ดีขึ้นนะนี่หายเลย
หายเลย ฮาเลลูยา
เจ็บไหล่แล้วหายแล้ว ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา มีอีกไหมคะ เป็นอะไรเอ่ย เจ็บเข่านานหรือยังคะ2 ปีแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้าง หายเลย แบบขยับได้เลยไหม ปกติขยับแล้วเจ็บไหมคะ แล้วเราปกติเวลาเดินก็เจ็บ ขยับก็เจ็บ แล้วตอนนี้ไหนลองลุกนั่ง เจ็บไหม ไม่เจ็บแล้วค่ะ
คนในห้องพูดภาษาแปลกๆช่วยเลยนะครับมาโอ้มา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 เชิญเลย ฟื้นฟูฟื้นฟูที่นี่เลยขวาและที่หน้าผากอย่ารับนะครับ ถ้ารับ ตกนรกแน่นอนนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมเป็นห่วงมาก ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะไปทุกที่และจะบอกแบบนี้ทุกที่เลย อย่ารับนะครับ เพราะในวิวรณ์บอกว่าอย่ารับ แต่ว่ามันจะบีบบังคับเราและไม่สามารถที่จะ ทำการค้าขายได้ เงินอยู่ในธนาคารท่านจะออกมาใช้ไม่ได้ มากกว่าเดิมมากกว่าเดิม Fire เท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  Fire Right now in the mighty name of Jesus. ฟื้นฟูฟื้นฟูที่นี่เลย
พระเจ้าอวยพรค่ะ บ๊ายบาย